สวัสดีครับร้านกรนะครับ ร้านอยู่รังสิตคลอง 1นะครับ ก็เปิดทุกวันนะครับ ส่งของทุกวันนะครับ ผมรับสั่งพวก New Balance Nike Adidas อะไรพวกนี้นะครับผมจะขายในสิ่งที่ในช็อปไม่มีนะครับ คือในช็อปมีลูกค้าสามารถซื้อเองได้นะครับ แต่คือผมขายในสิ่งที่ช็อปหมดแล้วอะไรพวกนี้สิ่งที่เขาเล่นกันนะครับ ราคาจะเป็นราคา resale ที่แพงขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นจอแดนนะครับ Light Smoke Grey นะครับ สีเทาดำนะครับ ก็ลูกค้าก็ได้กล่องนะครับ กล่องจอแดนนะครับ จะเป็นเงาๆแบบนี้นะครับ เงาๆนะครับ ก็เปิดมาจะมีกระดาษห่อให้นะครับ กระดาษห่อจะมีโลโก้สีทองเป็น 23 นะครับ พวกนี้จะเป็นกระดาษห่อนะครับ ก็ตัวนี้ลูกค้าซื้อแล้วนะครับ ราคานะครับ ราคาอยู่ที่เบอร์รองเท้าด้วยนะครับ ส่วนมากนะครับ เบอร์เล็กจะแพงนะครับ เบอร์ใหญ่จะถูกนะครับ พวกจอแดนนะ <coughs> ตัวนี้ตัวจริงสวยนะ ตัวจริงสวยเลยนะครับ จอแดนทรงมันจะยาวนิดนึงนะครับ ถ้าเป็น Dunk Low ก็จะบวมๆหน่อยนึงนะครับ บวมตรงนี้นะครับ ก็วัสดุเหมือนเดิมนะครับ หนังนะครับ รูระบายก็เหมือนเดิมนะครับ ข้างหน้าจะเป็นหนัง จอแดนจะเป็นพวกไนกี้จะเป็นหนังแท้นะครับ ไม่ใช่หนัง PU นะ หนังแท้ทั้งหมดเลยนะครับ สีเทานะครับ สีเทาจะออกไม่เทาเข้มนะ จะออกเทาเขียวๆนะครับ เทาเขียวๆ แล้วก็เชือกสีดำนะครับ พื้นสีดำนะครับ พื้นสีดำแล้วก็มีโลโก้ให้นะครับ โลโก้ Air Jordan นะครับ ตัวนี้จะเป็นปักนะครับ วัสดุจะเป็นปักทั้งหมดเลยนะครับ เป็นด้ายสีแดงปักเข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยเลยนะครับ ตัวจริงสวยนะ ก็สนใจรุ่นไหนทักมาได้นะครับ ผมมีให้นะครับ หาให้ได้นะครับ อย่างนี้ อย่างตัวนี้ลูกค้าก็สั่งแล้วนะครับ ก็ราคานะครับ ราคาใน Shopee กับร้านไม่เท่ากันนะครับ ผมบอกก่อนนะครับ Shopee จะแพงกว่าประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าร้านค้าทุกร้านนะครับ ทุกร้านนะครับ โดน Shopee หักนะครับ 12% ลูกค้าที่ซื้อผ่อนนะครับ ลูกค้าที่ซื้อผ่อนนะครับ ตอนนี้มีแต่คนผ่อนกับ Shopee นะครับ ลูกค้าไม่เสียดอกนะครับ Shopee จะเก็บดอกกับร้านค้านะครับ เพราะฉะนั้นกลายเป็น 12% กลายเป็น 15% นะครับ ร้านค้าโดนหัก 15% นะครับ อ้วกเลยนะครับ บอกเลยว่าอ้วก อย่างคู่นี้โดนไป 900 กว่าบาทนะครับ ก็ซื้อในร้านก็จะถูกกว่าประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะ อันนี้เป็นไทม์ไลน์นะครับ ลูก ราคาป้าย 11,000 นะครับ ผมโดนหักไป 1,200 เดี๋ยวกันนะ ผมโดนหักไป 1,200 กว่าบาทนะครับ ต่อมานะครับเป็น Jordan Panda นะครับ ราคาป้าย 7,500 นะครับ ผมโดนหักไป 900อ้าวเป็นอะไรวะ โทษที เนี่ยครับ ผมโดนหักไป 900 นะครับ 7,500 โดนหักไป 928 บาทนะครับ คือ Shopee หักร้านค้า ลูกค้าได้ประโยชน์ที่สุดนะครับ ผ่อน0%นะครับ มีโค้ดส่วนลดอีกต่างหากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ข้างในนะครับ ข้างในนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้จะเป็นผ้านะครับ ตรงนี้จะเป็นผ้า นะครับ ตรงนี้จะเป็นปักนะครับ ด้ายสีแดงปักนะครับ จอแดนนะครับ ปักเข้าไปเลยนะครับ ข้างในลิ้นนะครับ แบบนี้ ข้างในตัวนี้ก็จะเป็นผ้านะครับ เป็นผ้านะครับ ตัวพวกนี้จะระบายอากาศได้ดีนะครับ ประเทศอะไรนะครับ ประเทศมีบอกไหมเนี่ย เวียดนามนะครับ ประเทศเวียดนามนะครับ ก็ Jordan soft ตัวนี้ถอดไม่ได้นะครับ soft ถอดไม่ได้นะครับ soft ติดกาวเอาไว้ ตรงโลโก้จอแดนจะเป็นสีดำ สีดำนะครับโลโก้จะเป็นสีดำนะครับ ตัวจริงสวยนะ ตัวจริงสวยสีเนี้ยสวยเลยนะครับ แล้วก็ไอตัวหัวแดงนั่นก็สวยนะครับ หัวแดงนะครับ หัวแดงตุดดำนั่นก็สวยที่เป็นจอแดนนะครับ ก็ประมาณนี้ลูกค้า ผม present ไม่ค่อยเก่งนะ พวกไนกี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ สนใจรุ่นไหนทักมาได้นะครับ ผมหาให้นะครับ ย้ำนะครับ ผมไม่ขายของปลอมนะครับ ผมมีหน้าร้านนะครับ ขายของปลอมไปลูกค้าได้ของปลอมไปผมโดนจับนะครับ โดนปิดร้านเลยนะครับ ไม่เอาเล่นๆนะครับ ก็ประมาณนี้ลูกค้า สวยนะ ตัวจริงสวยเลยนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้แนะนำเลย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะ ดำ ดำ ดำหมดเลยนะครับ ดำขาวแล้วก็เทา อันนั้นก็สวยนะครับ อันนั้นก็สวย ก็ประมาณนี้ครับลูกค้า ส่วนมากก็เหมือน Converse อ่ะ คือมันเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเท่านั้นเองนะครับ สีไม่จะไปซ้ำกัน แต่วัสดุก็คือเหมือนเดิมนะครับ วัสดุหนังทั้งหมดเลยนะครับ เชือกนะครับ soft เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ พื้นก็เหมือนเดิมนะครับ สวยตัวจริงสวยนะครับ ตัวจริงสวยเลยนะครับ หัวมันจะยาวๆนะ มันจะยาวนิดนึงนะครับ เบอร์รองเท้าก็ปกตินะลูกค้า เป็น CM นะครับ CM คือความยาวเท้านะครับ แบบนี้นะครับ อย่าไปดูตัวหน้านะครับ คือดู ถ้าเกิดว่าลูกค้าใส่อยู่แล้วก็โอเคนะครับ แต่ลูกค้าข้ามรุ่นอย่างเงี้ยสมมติมาใส่ Converse มาใส่ตัวนี้เบอร์ 10 ไม่ได้นะครับ เพราะเบอร์ 10 มันเท่ากับ 44 44 อันนี้มันแค่ 42 นะครับ บางคนสั่ง UK ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ แทบทุกรุ่นอ่ะมันงงนะครับ อันนี้ดีกว่าครับ CM คือความยาวเท้านะครับ เพราะว่า Converse อ่ะมัน 28.5 เซนนะครับ อันนี้มัน 28 นะครับ 28 เบอร์ 10 44 เท่ากัน แต่อันนะไอ All Star เป็น 28.5 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็พวกนี้เป็นชื่อรุ่นแล้วก็สีนะครับ รหัสสินค้านะครับ ก็ประมาณนี้ครับลูกค้า สนใจรุ่นไหนทักมาได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ร้านผม หาให้ได้นะครับ ก็ราคาอัพขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้ครับลูกค้าร้านก่อนนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ